Top of the World ในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์เต็มอิ่มกับความสวยงามของเทศกาลดอกโบตันที่ลั่วหยาง สีสันที่หลากหลายฟังประวัติของดอกโบตันที่ถูกเนรเทศมาจากฉางอาน ชมความสวยงามสุดอลังการของถ้ำพระหลงเหมินถ้ำพระที่ถือว่าสง่างามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมบันทึกเทปไว้ก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ออกอากาศในขณะที่เรา เพิ่งกลับมาจากเที่ยวทริปตามรอยพระนางบูเช็กเทียนจากซีอานไปลั่วหยาง ว่าส่วนวันนี้เราบันทึกเทปในวันที่ผมเพิ่งกลับกันมาสดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองผมกับพี่ตะเกิงสมทรัพย์อยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิง
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมใส่เสื้อดอกบัวตันมาเลย
คือ ดอกโบตัน
แต่ว่าได้หลังจากที่กลับมาแล้ว
นี่ดอกโบตันภาพเนี่ยพี่ตะเกิงถ้าเอาไปย้อมสีเหลืองเนี่ยมันจะเหมือนดอกเบญจมาศมากนะช่วงดอกเบญจมาศกลีบมันจะเล็กหน่อยเนาะ
ครับ มันก็มีดอกไม้อยู่3ดอกที่เขาแบบนี้ดอกบัวตันก็ของจีนใช่ไหม
ครับ
ดอกเบญจมาศก็ญี่ปุ่นใช่ไหมดอกเหมยเนี่ยไต้หวัน
พี่อย่าพูดเยอะดอกนะเพราะว่า
เดี๋ยวจะจบที่ดอกเลย
ถ้ามันหลายดอกมากเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอีช่อ
อ้าว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพูดไล่ทีละดอกคือทริปตามรอยพระนางบูเช็กเทียนเนี่ย
โอเค
เราเดินทางในช่วงเวลาที่เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บานแล้วก็เป็นช่วงปลายเทศกาลดอกโบตันพอดีใช่ไหมพี่ถ้าเกิดแล้วเราก็ไปชมดอกโบตัน
ครับ จะว่าปลายเทศกาลก็ไม่ได้นะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนมาก
มันแปรปรวนใช่ใช่
ช่วงที่เราไปเนี่ยมันบานเต็มเลย
ใช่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 จริงๆแล้วช่วงฟูลบลูมมันควรจะเป็นเมื่อประมาณสัก
อาทิตย์ที่แล้ว
10วันที่แล้วแต่ว่าตอนที่เราไปโอ้โหมันบานเยอะแม้แต่
ใช่ ครับ
ที่ซีอานเนี่ยเมืองที่พระนางบูเช็กเทียนเนรเทศดอกโบตันออกไปจากซีอาน
นั่นแหละ
ทำไมถึงเรียกเนรเทศดอกโบตัน
ตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าพระนางบูเช็กเทียนเนี่ยก็ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคนต่างชาติมาเยอะใช่ไหมแล้วก็อยากจะต้องเป็นงานของราชสำนักอ่ะที่ต้องต้อนรับคนต่างชาติซึ่งมาเยอะเนี่ย
เหมือนเราบางทีเราก็มีงานบุพชาติ
ใช่เราก็อยากจะโชว์เห็นว่าที่ฉางอานเนี่ยซึ่งเป็นเมืองที่มีพลเมืองล้านคนในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยอยากจะโชว์ให้เห็นว่าสวยงาม ก็มีพระบรมราชโองการ <laughs> ออกคำสั่ง
เด็ดขาด
ให้เด็ดขาดให้ดอกไม้ทุกดอกที่อยู่ในฉางอานบานให้หมดเพื่อที่จะต้อนรับ
ครับ
คนต่างชาติปรากฏว่าก็บานหมดนะ
ครับ ครับ
มีดอกโบตันอยู่ดอกเดียวที่ไม่ยอมบาน
ครับ
พระนางบูเช็กเทียนก็เลยบอกขัดคำสั่งเป็นกบฏ ไปอยู่ลั่วหยาง
อ๋ออย่างนั้นเลยไล่คือตอนต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเราพูดถึงซีอานบางทีเราก็เรียกว่าฉางอานเพราะชื่อเดิมเนี่ยคือฉางอานเป็นเมืองหลวงสมัยที่
ครับ
ราชวงศ์ถังคือจริงๆเป็นหลายราชวงศ์แหละแต่ราชวงศ์ถังก็อยู่ที่ฉางอาน
ครับ
นะครับแล้วก็พระนางบูเชกเทียนเนี่ย เริ่มต้นเป็นสนมของหลี่ซื่อหมิงหรือถังไท่จงต่อมาก็ยกฐานะขึ้นมาเป็นฮองเฮาในสมัย
ถังเกาจง
ถังเกาจงพระนางบูเชกเทียนเนี่ยปกครองอยู่หลังม่านเนี่ยตั้งแต่สมัยถังเกาจงเนี่ยนะครับเริ่มที่จะสุขภาพไม่ดีแล้วต่อมาก็มาที่ลูกอีก2รุ่นคือให้ลูกขึ้นมา2คนแต่ลูก2คนเนี่ยไม่เอาไหนก็เลยตอนหลังก็ขึ้นมาเอง
ถังเกาจง
แล้วก็ย้ายเมืองหลวงแต่ก่อนย้ายเมืองหลวงเนี่ยคือน่าจะออกพระบรมราชโองการเนี่ยก่อนจะย้ายจากฉางอานถูกไหม
ก่อนจะย้าย เสร็จแล้วดอกโบตันก็มาอยู่ลั่วหยางแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นนะแต่อันนั้นเป็นเรื่องตำนานแต่ว่าในเรื่องวิทยาศาสตร์หมายความว่าตอนที่อยู่ฉางอานเนี่ย
ตอนก่อนมันจะย้ายมันชู3นิ้วไหม
ไม่ มันเป็นกบฏทีหลังมันชูเป็นดอกของมันแต่ว่าก่อนที่แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์นี่หมายความว่า
ครับ
พระนางบูเชกเทียนเนี่ยน่าจะปลูกให้มีการปลูกดอกไม้เนี่ยอยู่ในเรือนเพาะชำที่เป็นเรือนกระจก
คือมีการ control ได้
ใช่แต่ทีนี้พอถึงฤดูหนาวเนี่ยอากาศที่ฉางอานเนี่ยมันอาจจะเย็นกว่าก็ได้ก็เลยให้เอาไปปลูกที่ลั่วหยางปรากฏว่ามันขึ้นเพราะว่าอากาศก็กลายมาเป็นดอกไม้ประจำราชวงศ์ถังประจำชาติจีนแล้วก็มีคนที่มีความชำนาญเป็นนักพฤกษศาสตร์คนจีนเนี่ยดูแลศึกษาต่อเนื่องกันมาเนี่ยเป็นรุ่นต่อรุ่นเลยนะมีความรู้ในเรื่องดอกโบตันตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม คือเป็นพันปีมาแล้วอ่ะครับ
ยังคงสืบทอดกันมาเป็นตระกูลนะ
ครับ
จนถึงปัจจุบันนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความงดงามของซอฟต์พาวเวอร์จีน
อ้าว ครับ ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าทั้งสองเมืองเนี่ยอากาศก็จะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างผมกลับมาเนี่ยจะบอกว่าคอแห้งจมูกแห้งผากเลยเพราะว่าซีอานเนี่ยอากาศจะแห้งในขณะที่ลั่วหยางเนี่ยอากาศจะดีกว่าที่ซีอาน
ครับ
ในขณะที่ลั่วหยางเองเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมถึงเพราะทุกครั้งเนี่ยในอดีตนะครับคือปัจจุบันเนี่ยเขา
เมืองสวย
control จีนเขา control ระบบ ชลประทานระดับของน้ำได้ด้วยเขื่อนทั้งหมดแหละแต่ในอดีตเนี่ยลั่วหยางน้ำจะท่วมในหน้าน้ำแล้วน้ำจะลงในหน้าแล้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันท่วมเนี่ยมันก็พาตะกอนพาปุ๋ยพาอะไรมาพอน้ำลงปุ๊บพวกตะกอนตกลงดินที่ลั่วหยางจึงเหมาะแก่การเพาะปลูกนึกถึงคล้ายๆทุ่งอยุธยาอย่างเงี้ยอยุธยาน้ำท่วมถึงพื้นดินมันก็จะมีเรียกได้ว่ามีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวปลูกอะไรได้ดีเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเพราะว่าพื้นที่น้ำท่วมถึงเนี่ยจะมีเรียกได้ว่าปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันลอยมาตามธรรมชาติ
ครับ ครับ
พระนางบุญเคนย้ายไปที่นั่นเกษตรกรรมต่างๆก็ผลิตพืชผลได้เป็นอย่างดี
ครับ
เราไปดูดอกโบตันที่สวนที่นั่นเนี่ยมีดอกหลายสีเลยนะพี่นเกิง
คือโบตันเนี่ยมันหลายสีมากนะมีทั้งขาวชมพู
ครับ
ม่วงนะฮะแดงเหลือง
ครับ ครับ
แล้วก็เฉดสีต่างๆนะอย่างสีม่วงตอนนี้เนี่ยก็ไปปลูกที่พระราชวังต้องห้ามในปักกิ่งเนื่องจากว่าพระราชวังต้องห้ามเนี่ย ชื่อจริงของเขานี่คือพระราชวังต้องห้ามสีม่วงนะเพราะนั้นถ้าใครไป
ครับ
ปักกิ่งตอนนี้เข้าไปที่กู้กงเนี่ย
ครับ
จะเห็นดอกโบตันสีม่วงอยู่พอมาฝั่งทางด้านลั่วหยางเนี่ยดอกที่เป็นดอกโบตันของราชวงศ์เนี่ยคือสีเหลืองนะ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีสีชมพูอ่อนๆปีหลายเฉดสีที่เป็นดอกที่พระนางบูเช็คเทียนโปรดเป็นพิเศษเขาก็จะมีแต่ละสีเป็นสัญลักษณ์ของอะไร
ครับ พอมาหลากสีอย่างนี้เนี่ยโหถ้าไม่ถูกในประเทศนี่ผมจะนึกว่าดอกโบตันเป็นสลิ่มไปซะละ
คือ มันก็มีหลายสีนะมันมีทุกสีเลยนะ
<laughs> ใช่แต่ต้องเรียนนะครับว่าดอกโบตันสีที่เขาบอกนะครับคนท้องถิ่นเขาบอกว่าสีที่หาดูยากที่สุดแล้วมันก็จะออกเฉพาะช่วงปลายเทศกาลเนี่ย
ครับ
คือดอกโบตันสีม่วงเข้มจนเกือบจะดำ
ครับ
นะครับซึ่งมันต้อง control อุณหภูมิอย่างที่เราไปในสวนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นดอกโบตันสีม่วงเข้มเท่าไหร่แต่พอเข้าไปดูในห้องแอร์ที่เขาควบคุมอุณหภูมิเนี่ยก็จะเห็นดอกโบตันสีม่วงเข้มได้ชัดเจนขึ้นที่ที่เราไปมันก็จะมีดอกโบตันที่เขาปลูกในสวน
ครับ ครับ อ่า
ปลูกเป็นหย่อมๆทุกคนที่ไปเที่ยวกับ Around The World เนี่ยก็แล้วก็ Top News เนี่ยก็จะสนุกสนานกับมันมากในการถ่ายรูป
คือมันเป็น business แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะถ้าสวนบางแห่งเนี่ยถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยพอมันเจอพายุเจออากาศเปลี่ยนเนี่ยมันก็หลงเหลงนึกออกไหมแต่พอไปสวนที่เขาปลูกไว้ในอาคาร
อ่า ครับ
ถ้าข้างนอกเนี่ยมันเหี่ยวเขาเอามาเปลี่ยนให้เขาก็มาเปลี่ยนแล้วตกแต่งให้สวยแล้วก็ไอ้ความที่เป็น
อืม ครับ
business เนี่ยไอ้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จัดการให้มันดี
ครับ ครับ
นะอย่างที่เราไปเห็นในหลายเมืองอย่างที่ไปวัดพระถังซัมจั๋งเนี่ย
ครับ
ตรงศาลาจีนเนี่ย
ครับ
ดอกโบตันเต็มเลย
ใช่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 
ถ่ายออกมาเนี่ยโอ้โห ยังกับย้อนยุคไปสมัยราชวงศ์ถัง
คือเวลาดอกโบตันมันมาปลูกรวมๆกันเนี่ยมันสวยมากนะครับแล้วที่สวนเนี่ยคือเมื่อกี้พูดถึงกลางแจ้งเนี่ยเขาก็จะมีอีกโซนหนึ่งซึ่งเอาดอกโบตันเนี่ยมาจัดแต่อันนี้ผมใจผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบที่อยู่ในสวนเพราะมันเป็นธรรมชาติแต่
<laughs> ครับ เป็นธรรมชาติ
พอมาอยู่ในห้องแอร์มันก็เป็นเรื่องของการ control อุณหภูมิดูแลให้ปลูกคือเข้าใจว่าวิธีการในการบังคับออกมาให้บานส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยคือถ้าข้างนอกมันบานธรรมชาติข้างในมันก็จะบาน
ครับ
พอเขาควบคุมอุณหภูมิได้พอเข้าไปในห้องแอร์ก็จะเห็นดอกโบตันแต่มันก็จะดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่มาเรียงกัน
อันนี้เป็นภูมิปัญญาแต่โบราณแล้วนะ
ฮะ
ที่คนจีนเนี่ยในสมัยที่ไม่มีห้องแอร์นี่นะแต่เขาสามารถที่จะบังคับให้ดอกโบตันเนี่ยบานตรงเวลาแล้วเขาจะเรียกช่วงเวลาที่ดอกโบตันบานเนี่ย
ครับ อ่า
golden time ดอกโบตันหนึ่งดอกที่บานเนี่ยเหมือนทองคำหนึ่งตำลึงอะไรประมาณนั้นคือเขาเทียบ
มันจะบานแค่ ปีละฤดูเดียวถูกไหม
ช่วงเวลา20วัน
แค่นั้นเองทั้งปี
ช่วงเวลา 20วัน
ครับ
แต่หมายความว่าเขาจะบังคับให้มันบานเนี่ยเป๊ะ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 แต่หมายว่ามันเป็นความชำนาญพิเศษของคนที่ศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าคนจีนในสมัยนู้นเนี่ยพอถึงช่วงเวลา20วันเนี่ยเขาจะบอกว่านี่คือ
อืม ครับ
golden time ของเขาอ่ะเหมือนซากุระญี่ปุ่นอ่ะ
อ่า ครับ
พอถึงเวลาหนึ่งทุกคนจะเฉลิมฉลองใช่ไหม
แต่สุนัขญี่ปุ่นมัน control ไม่ได้เพราะมันอยู่ในธรรมชาติต้นมันโต
แต่ว่า แต่หมายความว่าทุกคนจะรอเวลาที่ซากุระบาน
อืม
เหมือนกับเมืองจีนรอเวลาที่โบตันบาน
ครับ ครับแต่โบตันเนี่ยมัน
ครับ
control เวลาได้ลองนึกดูนะครับ ราชวงศ์ถังเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแบบเกือบ 2,000 ปีมาแล้วเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะควบคุมได้ควบคุมการออกของดอกไม้ได้เหมือนกับปัจจุบันนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการที่เป็น glass house ควบคุมอุณหภูมิภายในแต่ว่าเขาทำกันมามันจะคละสีกันซึ่งตอนแรกๆเนี่ยทุกคนก็จะตื่นเต้นว่าทำไมดอกกุหลาบต้นเดียวมันมีหลายสีแต่ว่าต้องเรียนอันนี้มันคือเทคโนโลยีอย่างหนึ่งของจีนวิธีการทราบไหมครับเพราะเขาเอาดอกกุหลาบเนี่ยเขาใช้วิธีในการปักชำหรือเพาะชำก็คือลำต้นหรือตอของดอกกุหลาบที่ขึ้นมาเป็นแท่งสูงๆเนี่ยนะ
เออต้นเดียว
มันคือต้นองุ่น
เออ
พอมันใช้ฐานต้นองุ่นเนี่ยแต่เขาไปตัดต้นกุหลาบเนี่ยมาเสียบชำลงไปเพราะเนี่ยต้นกุหลาบเนี่ยมันอาศัยลำต้นของต้นองุ่นในการดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงต้นกุหลาบจากกุหลาบที่เป็นไม้เลี้ยงยากเนี่ยมันกลายเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีต้นองุ่นซึ่งดูดซับน้ำได้ดีทนสภาพแห้งแล้งเป็นท่อน้ำเลี้ยงส่งให้นี่พูดถึงท่อน้ำเลี้ยงนะครับไม่ได้พูดถึงบริษัทพลังงานอะไรที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของใครนะครับแต่ว่าส่งเข้ามาแล้วก็กุหลาบมันก็จะออกดอกกันขึ้นอยู่กับว่าคือเขาจะเอาสีไหนไปปักเพราะฉะนั้นลำต้นต้นหนึ่งเนี่ยสมมติต้นมันสูงอย่างเงี้ยเขาก็จะไปปักตรงนี้เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบก็จะออกมาเป็นพุ่มตรงนี้ในขณะที่ข้างล่างเนี่ยคือถ้าไปเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่ต้นกุหลาบเพราะต้นกุหลาบมันต้องมีหนามแต่มันเป็นต้นที่มันมีลายเหมือนต้นองุ่นเลยนะครับก็ถามคนท้องถิ่นเขาบอกมันคือองุ่นเขาใช้วิธีปักชำซึ่งผมเฮ้ยน่าเอามาทำที่เมืองไทยนะเพราะกุหลาบที่เมืองไทยเนี่ยเอาอย่างบางทีเราปลูกดอกไม้ที่บ้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยอยู่นาน
อืม เป็นท่อน้ำเลี้ยง อืม เป็นท่อน้ำเลี้ยงเป็นท่อน้ำเลี้ยง ครับ ครับ
มันจะตายเร็วแต่พอไปปักอย่างนี้ผมเอ้ยมันอาจจะช่วยแต่ว่าองุ่นไม่แน่มันก็อาจจะปลูกที่เมืองไทยได้
คือกุหลาบของเมืองไทยเนี่ยต้องอันนี้เราก็พูดตรงนะพระราชินีเนี่ยในรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ท่านก็ส่งเสริมจนกลายเป็นกุหลาบเนี่ยกลายเป็นพูดง่ายว่าแทบจะเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยอย่างหนึ่งเลยนะนอกจากราชพฤกษ์นะแล้วก็ทุกคนก็ต้องขึ้นเมืองเหนือไปดูนะ
ใช่ ไปดูสวนดอกกุหลาบที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย
อ่า กุหลาบเวียงพิงกุหลาบอะไรก
คุรับ
หลาบเป็นชื่อที่แบบทุกคนติดเลยนะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทย
ครับ ครับ ทีนี้ก่อนจะพักกันเนี่ยนะครับขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับเรามีทริปที่จะเดินทางไปเที่ยวเนี่ยในช่วงฤดูร้อนคือฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูที่วางแผนการเดินทางยากนิดหนึ่งเราก็จะไปเที่ยวหนึ่งคือไปเที่ยวในประเทศแถบสแกนดิเนเวียซึ่งอากาศจะไม่ร้อนในช่วงฤดูร้อนนะครับเราจะเที่ยวหมู่เกาะแฟโรหมู่เกาะแฟโรเนี่ยเป็นหมู่เกาะที่อยู่ในอาณาของประเทศเดนมาร์กแล้วก็อยู่ทางเหนือนะครับอากาศก็เย็นสบายธรรมชาติที่แฟโรเนี่ยสวยงามมากเขาบอกว่าแฟโรเนี่ยมีความสวยงามของธรรมชาติที่สวยที่หนึ่งเป็นที่ที่ควรจะต้องไปชมน้ำตกใหญ่ๆที่หมู่เกาะแฟโรนะครับซึ่งไม่ค่อยมีใครจัดไปเที่ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างห่างไกลแต่เราดูไปกับเราสะดวกสบายอีกทริปหนึ่งนะครับก็เชิญชวนกันไปเที่ยวชมธรรมชาติของซีกโลกใต้นะครับที่ออสเตรเลียก็คือที่ออสเตรเลียเนี่ยในช่วงฤดูร้อนของเราเนี่ยของเขาเป็นฤดูหนาวแต่ว่าทางเขาเนี่ยไม่หนาวจัด
ครับ
แล้วถ้าเราโชคดีเราก็จะมีโอกาสได้เห็นแสงใต้ด้วยเพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้อาจจะเป็นปีที่มีโอกาสเห็นแสงเหนือและแสงใต้เนี่ยเยอะกว่าปกติแล้วธรรมชาติของซีกโลกใต้เนี่ยจะต่างจากธรรมชาติของซีกโลกเหนือก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวในลั่วหยางกันต่อพักกันสักครู่ครับ
ตอนที่สร้างเนี่ยบูเช็คเทียนเนี่ยออกเงินสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะซึ่งสูง 17 เมตร แล้วก็มีใบหน้าอ่อนหวานเนี่ยแต่เป็นพระไวโรจนะ
อ่อนหวานนะ
ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่หมายถึงการส่องแสงการสว่างปัญญา และเท่าเทียมกันระหว่างเพศชายเพศหญิงนะถึงออกมาอย่างอ่อนโยน
ครับ
เงินส่วนพระองค์ 20,000 ก้วน คิดเป็นเงินไทยปัจจุบันเนี่ยเขาคำนวณว่าอาจจะถึงพันล้านหยวน
ครับ
ก็คือ 5,000 ล้านบาท
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับ กับ Top of the World นะครับ อีกทริปหนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนให้ไปเที่ยวกันเนี่ยก็คือไปเที่ยวชมความสวยงามของทะเลที่หมู่เกาะมอลดีฟหรือสาธารณรัฐมอลดีฟมอลดีฟเป็นประเทศที่เป็นเอกราช แล้วก็ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติในช่วงยุคล่าอาณานิคมนะแต่ว่า
ครับ
จะบอกไม่เคยก็ไม่เชิง เพราะมันเป็นประเทศในการป้องกันของอังกฤษคืออังกฤษไม่ได้มายึดครองแล้วก็มาเป็นเจ้าอาณานิคมของมอลดีฟแต่ประกาศว่าจะคุ้มครองมอลดีฟเพราะฉะนั้นมอลดีฟเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงการคุ้มครองของอังกฤษในช่วงล่าอาณานิคมแต่เขาก็ถ้าไปถามคนมอลดีฟหรือคนมอลดีเวียนเนี่ยว่าเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่เคยเป็นเมืองขึ้น
อืม ครับ ฮะ
แต่ถ้าดูในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ได้รับการคุ้มครองโดยอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครกล้ามาบุกแล้วเขาอยู่ในจุดยุทธศาสตร์เพราะเขาอยู่ทางใต้ของศรีลังกาด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่อยู่กลางมหาสมุทรอินเดียธรรมชาติของทะเลเขาก็สวยงามมากนะครับน้ำใสแล้วก็ที่นั่นเขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างดีไปเที่ยวมาลดีฟเราจะพักผ่อนกันแบบสบายๆชิลๆที่โรงแรมระดับที่เรียกว่า5ดาว plus ทุกห้องมี butler ส่วนตัวคอยดูแล เราลงเครื่องบินที่มาเลเมืองหลวงของมาลดีฟเนี่ยเรานั่งเครื่องบิน seaplane ส่วนตัวเนี่ยบินตรงไปลงหน้ารีสอร์ทเลย Exclusive มาก นอกจากมี butler บริการทุกห้องเลยนะพี่ ทุกอย่าง all inclusive ก็คือว่าอาหารเครื่องดื่มไม่จำกัด
อ่าฮะ
วันนี้ตื่น 10โมงครึ่งก็ทานอาหารตอน 11 โมงก็จะมีร้านอาหารเช้าเปิดตอน 11 โมงให้คุณรับประทาน
อืม
นะครับซึ่งสามารถที่จะไปเที่ยวกับเราแบบสบายๆชิลๆทริปนี้ทัวร์ไม่แน่นเดินไม่เยอะเดินเท่าที่คุณอยากจะเดิน <laughs> นะครับแล้วก็ว่ายน้ำอย่างที่คุณอยากจะว่ายไม่อยากว่ายน้ำก็เดินเล่นพักผ่อนหากิจกรรมทำในรีสอร์ทแห่งนี้มีกิจกรรมให้ทำมากมายครับมีทั้งหมู่บ้านจำลองของชาวมอลดีเวียนแล้วเป็นรีสอร์ทที่ก็อนุรักษ์ธรรมชาติอย่างสวยงามนะครับ
อือฮึ ครับ
ทีนี้เมืองจีนเนี่ยตอนที่เราจัดทริปที่ไปตามรอยพระนางบูเช็คเทียนเนี่ยคนก็100 กว่าคน
ครับ
หลายคนก็เกรงว่าเฮ้ยพอคนเยอะๆเนี่ย จะไม่สนุกหรือเปล่าก็ต้องเรียนนะครับว่าเราไปกันเนี่ยถึงเป็น100 คนแต่ว่าเราไปกันแยกเป็น4บัสก็จะเหมือน4กรุ๊ปซึ่งกึ่งอิสระจากกันคือรถบัสไหนเต็มก็ออกไปก่อนไปเที่ยวก่อนแต่ละกรุ๊ปเนี่ยมันแค่ประมาณ
อืม
25-26 คนเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
นะครับแล้วเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรานอนโรงแรมไหนๆก็ตามมันก็มีทัวร์อื่นปนอยู่กับเราในโรงแรมนั้นเนี่ยเป็น10 กรุ๊ปอยู่แล้ว เราไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนก็มีคนทัวร์จากที่อื่นๆมาปนกับเราเป็น10 กรุ๊ปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการที่ดีของเราดูซึ่งเราชินกับการจัดหัวกรุ๊ปใหญ่เนี่ยลูกค้าจะไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนกับเดินทางกับคนถึง100
อือฮึ
กว่าคนนะไม่ใช่
ครับ
ทุกคนก็จะเซอร์ไพรส์มากเฮ้ยมันราบรื่นสะดวกสบายคนที่ไม่เคยลองเนี่ยต้องลองนะครับโดยเฉพาะเมืองจีนจะเป็นที่ที่มีอาหารดี
ดี
อาหารนี่ดีแล้วเราก็เลือกสรรอย่างดีนะครับที่พักโรงแรมเขาเนี่ยห้องดีมากห้องใหญ่โตโออานะครับ 5 ดาวก็คือ5
ครับ
ดาวของจริงของแท้นะครับเราไปกับเราโดยเนี่ยอาหารอร่อยที่พักสบายแน่นอนซึ่งเราก็จะมีทริปให้คุณผู้ชมได้ไปลองนะครับแต่ทริปนี้คนไม่เยอะประมาณสักไม่ถึง30 คนก็คือทริปคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงนะครับเราจะเดินทางกันในวันที่ 16 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ทริปนี้ใกล้จะเต็มแล้วครับก็เราจะไปเที่ยวเมืองต้าลี่เป็นเมืองโบราณนะครับสะท้อนกลิ่นไอซึ่งมีอายุยาวนานกว่า 1,200 ปี
ครับ
ไปเที่ยวสระน้ำมังกรดำเที่ยวภูเขา
ภูเขามังกรหยก
หิมะมังกรหยกนะครับไปชมโชว์จางยี่โมงไปเที่ยวหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินคือเส้นทางนี้คนบางคนบอกโอ้ยไปกับคนอื่นก็ได้แต่บอกว่าไปกับใครก็ไม่สบายเหมือนไปกับ
ฮะ
Around the World อันนี้เรายืนยันนะครับคนที่เคยไปเที่ยวกับเราก็จะรู้ว่าคุ้มค่าแล้วกลับมาต่อที่ลั่วหยางที่จะเกิง
ครับ
หลังจากดอกโบตันเนี่ยเราก็ไปที่พระตำหนักเทียนฐาน
เทียนฐาน
เทียนฐานก็คือหอบูชาฟ้าแต่ที่นี่เนี่ยมันอยู่ในหมิงถังใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะก็คือว่าคนสมัยโน้นเนี่ยก็จะมักที่จะพูดง่ายๆว่าติดต่อกับสวรรค์น่ะก็จะต้องมีการสร้างถ้าเป็นอะไรนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าพีระมิดเนี่ยทฤษฎีหนึ่งก็ว่าเอาไว้สำหรับติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวแต่หมายความว่าในทุกชนเผ่าเนี่ยจะมีจุดหนึ่งที่เขาเชื่อว่าสร้างขึ้นมาเพื่อติดต่อกับสวรรค์
มันคือห
สักการะฟ้า
อสักการะฟ้า
นะฮะ หรือถ้ามันยุคของบูเชเทียนเนี่ยก็เปลี่ยนจากการสักการะฟ้ามาผสมผสานเรื่องของศาสนาเข้าไปด้วยศาสนา เรื่องของพรตขงจื้อพุทธนะเอาไว้อธิษฐานนะเพื่อที่จะอันนี้เป็นคนยุคโบราณเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ต้องขอพรจากฟ้านะ
ครับ
แต่ว่าที่ลั่วหยางเนี่ยก็สร้างกันมาแล้วก็มายิ่งใหญ่ในสมัยของพระนางบูเช็คเทียน มีทั้งถ้าเป็นภาษาการท่องเที่ยวปัจจุบันเขาเรียกว่าออฟฟิศพระนางบูเช็คเทียน
มันคือท้องพระโรงคือพระตำคือ
เป็นท้องพระโรง
สถานที่ที่ก่อตั้งตรงนั้นเนี่ยคืออันนี้ก็คือสิ่งใหม่แต่ว่าพื้นที่เดิมพระราชวังของพระนางบูชเคียนก็อยู่ที่จุดนี้ถูกไหม
ครับ ยังอยู่ที่จุดนี้ก็หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยจีนเนี่ยสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแบบ
ครับ
man-made
ครับ
แต่ไม่ใช่ man-made แบบไม่มีที่มาเขาเป็น man-made แบบว่าสร้างอยู่บนสถานที่เดิม
ข้างทับที่เดิม
ทับที่เดิมไปเลยแล้วก็เราสามารถเห็นว่าณที่เดิมนั้นเนี่ยมันมีร่องรอยของสิ่งก่อสร้างเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่ใต้ดินนะฮะเขาก็สร้างขึ้นไปเหมือนกับว่าเราเดินย้อนกลับเข้าไปในอดีตในสมัยที่ลั่วหยางเนี่ยยังคงรุ่งเรืองในสมัยพระนางบูเช็คเทียนนะฮะซึ่งอันเนี้ยในส่วนตัวผมนะผมว่าจีนเนี่ยคิดไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ของมันแต่แน่นอนจีนก็
อืม
man-made แบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็สร้างขึ้นมาเหมือนเวียดนามอ่ะ
อ่า
นะ man-made แบบ
แต่เขายังต่างจากเวียดนามนะเวียดนามเขาสร้างขึ้นมาเป็น man-made แท้ๆเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มีเวนิสอยู่ที่นั่นเขาก็สร้างเป็นเวนิสเที่ยวสร้างเป็นอิตาลีอยู่ที่นั่นแต่ที่เนี่ยเขามีรากฐานเดิมว่า
ใช่ <laughs> สร้างขึ้นมา ครับแล้วก็
ที่นี่คือท้องพระโรงเดิมของพระนางบูเชคเทียนแต่คนจีนเรียกว่าออฟฟิศพระนางบูเชคเทียน
ใช่ แล้วภาษาท่องเที่ยวเป็นออฟฟิศเพราะว่าเป็นท้องพระโรง
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเทรนด์ของโลกนะ
ฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ลักซอร์ที่อียิปต์เขาจะเคลียร์ตึกใหม่ๆนะออกให้หมดเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วเขาจะขุดเมืองเก่าทั้งเมืองขึ้นมา
ครับ
แล้วบูรณะใหม่แล้วเอาดินเอาอะไรที่มันทับถมออกแล้วเราจะเห็นลักซอร์ที่มันย้อนอดีตไป
อืม
3,000 ปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตึกรามบ้านช่องโรงแรมอะไรใหม่ๆนี่นะต้องออกไปนอกพื้นที่
ครับ
อันเนี้ยไม่ใช่ man-made นะ man-made เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วแต่ว่าทำใหม่แต่ว่ายังอยู่บนรากฐานเดิม
ครับ ครับ
ซึ่งจีนเนี่ยตอนเนี้ยหลายที่เริ่มที่มีผสมผสาน
ครับ
นะเมืองไทยเนี่ยผมไม่รู้จะเป็น man-made แบบไหนนะแต่ว่า
เมืองไทยอ่ะเอาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ดีก่อนเถอะ <laughs> คือเมืองไทยเราเอาแต่โฆษณาการท่องเที่ยวอ่ะผมก็บ่นมาทุกเทปเลยว่าโฆษณาการท่องเที่ยวแต่คุณไม่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแม้แต่ในสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยอ่ะคนไทยยังไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยมีความรู้สึกว่าห้องน้ำไม่สะอาดตอนนี้ห้องน้ำสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยสะอาดน้อยกว่าห้องน้ำสถานที่ท่องเที่ยวจีนอีกไม่ต้อง
ครับ
ตอนนี้ไปเที่ยวเมืองจีนไม่ต้องกลัวเรื่องห้องน้ำแล้วล่ะครับ <laughs> แล้วการบริหารจัดการเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะพูดอันหนึ่งก็คือเขาดีมากๆนี่เดี๋ยวไว้พูดในสัปดาห์หน้านะครับ
เอาไว้ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวที่ลั่วหยางขณะนี้เราก็จะเห็นจุดท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะนอกจากหมิงฐานเทียนฐานแล้วเนี่ยก็คือพระราชวังแล้วก็ปราสาทยุคของพระนางบูเช็คเทียนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยแล้วก็คึกคักขึ้นทุกปีนะฮะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พวกเราไปกัน
ครับ ครับอีกที่หนึ่งที่เราไปกันเนี่ยก็คือถ้ำหลงเหมิน
ถ้ำพระหลงเหมิน
ซึ่งถ้าแปลคำว่าหลงเหมินเนี่ยก็จะแปลว่าประตูมังกรนะครับ
ฮะคือถ้ำหลงเหมินเนี่ยคน ปัจจุบันนึกว่าเป็นคนจีนสร้าง จีนในที่นี้หมายถึงจีนชาวฮั่นนะแต่ว่าหลงเหมินเนี่ยสร้างโดยชนเผ่าที่เรียกว่าเป่ยเว่ยหรือว่าเซียนเป่ยเซียนเป่ยเนี่ยเป็นพวกชนเผ่าที่มีเชื้อสายพวกมองโกพวกซงหนูพวกเล่ร่อนน่ะแต่พอเข้ามามีอำนาจอยู่ในจีนเนี่ยเขาเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นตัวค้ำยันอำนาจโดยที่บอกกับผู้คนว่า
ครับ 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 ครับ
กษัตริย์ของเป่ยเว่ยเนี่ย คือพระพุทธเจ้ากับชาติมาเกิดหรือว่าเป็นตัวแทนของฟ้าหรือว่า
ครับ
ฟ้าสั่งมาหรือว่าโอรสสวรรค์เขาเอาศาสนากับการเมืองเนี่ยแนบเข้าหากันเลยแล้วก็สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาที่ถ้ำพระหยุนกังก่อนถ้ำพระหยุนกังเนี่ยสร้างพระพุทธรูปเนี่ยนะหน้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหน้าของฮ่องเต้ของเว่ยเหนือเลย 5พระองค์
ครับ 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 ครับ
เสร็จแล้วพวกเว่ยเนี่ยย้ายจากต้าถงนะฮะ มาที่ลั่วหยางมาตั้งเมืองหลวงที่ลั่วหยางแล้วก็เริ่มขุดถ้ำพระเนี่ยเมื่อประมาณสักปี 490 กว่าไอ้ที่หยุนกังเนี่ย
ครับ
เขาเริ่มขุดตั้งแต่ 390 อีก100 ปีถัดมาเนี่ยเขามาขุดที่หลงเหมิน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระนางบูชเทียนหรือว่าถังเนี่ยก็เข้ามาพัฒนาที่พวกเว่ยทำเอาไว้รวมทั้งวัดเส้าหลินด้วยวัดเส้าหลินก็เกิดขึ้นเพราะเว่ยเหนือ
ครับ
นะฮะและหลังจากนั้นถังก็เข้ามาแล้วก็เริ่มพัฒนาจนกระทั่งถึงสมัยของกษัตริย์ฮ่องเต้ถังเกาจงก็สร้างพระพุทธรูปใหญ่เป็นพระพุทธรูปไวโรจนะที่หลงเหมินซึ่งผมโดยส่วนตัวผมนะนี่คือพระพุทธรูปแกะสลักเข้าไปถ้ำพระที่สวยที่สุด
ครับ
เอาว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมว่านี่สวยที่สุดในโลก
อืม
นะแต่แน่นอนเถียงกันได้และทีเนี้ย ท่านสร้างเนี่ยก่อนที่พระนางบูเชกเทียนจะขึ้นมาเป็น
อ่า
ราชินี
สมัยที่ยังเป็นฮองเฮาอยู่
ตอนที่สร้างเนี่ยบูเชกเทียนเนี่ยออกเงินสมทบทุนสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะซึ่งสูง 17 เมตร แล้วก็มีใบหน้าอ่อนหวานเนี่ยแต่เป็นพระไวโรจนะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่หมายถึงการส่องแสงการสว่างปัญญาและเท่าเทียมกันระหว่างเพศชายเพศหญิงนะถึงออกมาอย่างอ่อนโยนพระนางบูเชกเทียนเนี่ยบริจาคเงินเนี่ยเงินส่วนพระองค์
อ่อนหวานอ่ะ ครับ
20,000 ก้วนคิดเป็นเงินไทยปัจจุบันเนี่ยเขาคำนวณว่าอาจจะถึง1,000 ล้านหยวน
ครับ
ก็คือ 5,000 ล้านบาทเพราะว่าเงินจำนวนนั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างพระพุทธรูปเนี่ยยาวเนื่องได้หลายปีใช้คนงานเยอะมากนะ
เนี่ยใช่
คนก็เลยบวกกับแคมเปญในการโปรโมทว่าพระนางคือ ผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหญิงที่จะกลับชาติมาเป็นฮ่องเต้ผู้นำองค์ใหม่
ครับ ครับ
คนก็เลยมองว่าอ๋อพระพุทธรูปองค์นี้ใบหน้าเหมือนพระนางโบเชกเทียนเพราะมีบันทึกเอาไว้ว่าพระนางเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้ากว้างแล้วก็หน้าผากกว้างทุกคนก็สมัยก่อนนะเนาะ
อืม คือสมัยก่อนเขาไม่ได้คิดว่าผู้หญิงสวยจะต้องหน้าเล็กเรียวเอวคอดเอลเอสนะครับแต่ว่าเขาก็จะแบบชอบแบบอย่างเงี้ย
เขาอาจจะ เขาก็เลย แล้วพอไอ้เรื่องเล่าอ่ะการพูดถึงบารมีของผู้คนโดยที่เราไม่เคยเห็นหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะนึกว่านั่นไงท่านหน้าเหมือนอะไรเงี้ยมันก็จะกลมกลืนกันไปอ่ะ
ครับ ครับ
นะ ก็เราก็ได้ไปชมกันแล้วก็พวกเราเนี่ยนะหลายท่านศรัทธามากนะเดินไม่ได้เดินไม่ไหวเดินช้าก็พยายามขึ้นไป
ครับ
จนถึงหน้าพระพักตร์ของพระพุทธรูปองค์นี้นะแล้วก็ได้สัมผัสได้ถ่ายภาพกันมา
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแค่ส่วนเดียวของทริปนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยเราจะเล่ารายละเอียดเจาะลึกเข้าไปทั้งเรื่องของพระนางบูเชกเทียนแล้วก็เรื่องของวัดเส้าหลินแล้วก็เรื่องราวของสมัยราชวงศ์ถังแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมือง
ครับ
ซีอานหรือว่าฉางอานเดิมนะครับวันนี้เนี่ยเวลาหมดใช่แล้วสัปดาห์หน้านะครับเรามาพบกันกับเรื่องราวสนุกๆอย่างนี้ครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ